แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
นี่คือเนื้อเพลงค่าน้ำนม ซึ่งเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับครูไพบูลย์บุตรขัน บรมครู ปรมาจารย์ นักแต่งเพลงลูกทุ่ง และสร้างชื่อเสียงมากที่สุดให้กับชาญเย็นแข ผู้ก่อนหน้าที่จะร้องเพลงค่าน้ำนมนี้ เป็นเพียงนักร้องโนเนม ไม่เป็นที่รู้จัก และรอคอยความหวังโอกาสที่จะได้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียง จนวันหนึ่งโชคเข้าข้างเขาได้ร้องเพลงนี้ โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เมื่อเพลงนี้ออกสู่ผู้ฟังแฟนเพลงก็เลยกลายเป็นนักร้องดัง และเพลงค่าน้ำนมก็กลายเป็นเพลงประจำตัว เรียกได้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงแจ้งเกิดให้นักร้องปลายแถวกลายมาเป็นนักร้องแถวหน้าเพียงชั่วเวลาไม่นาน เพลงค่าน้ำนมนี้บันทึกเสียงที่ห้องอัดเสียงกมลสุโกศล เพลงค่าน้ำนมนี้เดิมทีกำหนดตัวนักร้องไว้เป็นบุญช่วยหิรัญสุนทร ซึ่งกำลังมีชื่อเสียงขณะนั้นเป็นคนร้องบันทึกแผ่นเสียง แต่ในวันนัดบันทึกเสียงบุญช่วย ซึ่งเป็นเพื่อนกับชาญเย็นแขไม่มาปรากฏตัว ก็คือไม่มาตามนัด สมัยนั้นเวลาบันทึกเสียงต้องอัดพร้อมๆกันทั้งผู้ร้องและนักดนตรี วันนั้นนัดกัน 10 โมง แต่บุญช่วยไปเชียงใหม่ยังไม่กลับ ทุกคนรอไปจนถึงบ่ายโมง ทีมงานและผู้อำนวยการอัดแผ่นเสียง เริ่มกระสับกระส่ายกระวนกระวาย เพราะห้องอัดต้องเช่าเป็นวันๆตามเวลาที่กำหนด ก็ให้บังเอิญว่าเป็นจังหวะที่ดวงหรือจังหวะชีวิตของชาญเย็นแขจะโด่งดัง วันนั้นซึ่งเป็นวันที่ 4 มิถุนายน 2492 ชาญเย็นแขนักร้องหัดใหม่โนเนมในวัย 20 ปี ได้ตามครูแจ๋วสง่าอารัมภีร ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของเขาไปที่ห้องอัดเพื่อดูเขาอัดแผ่นเสียง ตามประสาผู้ที่ไม่เคยเห็นการทำงานการบันทึกเสียงในห้องอัดย่อมอยากรู้ว่าเขาร้องเขาทำกันยังไง ถึงเป็นเสียงออกมาในแผ่นได้ เขาจึงตามครูแจ๋วมาด้วยความใคร่รู้ เมื่อรอบุญช่วยนักร้องตัวเต็งผ่านไปกว่า 3 ชั่วโมงไม่เห็นมา แพทซิเกราผู้อำนวยการอัดแผ่นเสียงก็กระวนกระวาย หารือกับครูสง่าว่าจะทำยังไงดี เพราะนักดนตรีหลายคนช่างอัดเสียงต่างก็มีงานจะมานั่งรอคนคนเดียวยังไงไหว ครูสง่าเลยเสนอทางแก้ปัญหาว่าให้ชาญเย็นแขนักร้องใหม่ที่ตามมาดูการบันทึกเสียงร้องแทนได้ไหม ตอนแรกคุณแพทบอกไม่โอเค เพราะเป็นนักร้องหน้าใหม่กลัวแผ่นเสียงขายไม่ได้ แต่หลังจากได้ยินการเทสเสียง ซึ่งเพลงค่าน้ำนมนี้ชาญเย็นแขชอบมากและร้องได้อยู่แล้ว เพราะเคยฟังตอนครูแจ๋วฮัมให้บุญช่วยซ้อมร้องเพลงนี้ ตอนนั้นเขายังนึกอิจฉาในความโชคดีของเพื่อนอยู่เลย หลังจากได้ฟังการเทสเสียง คุณแพทก็บอกว่าร้องใช้ได้ให้อัดเลยทันที ชาญเย็นแขเล่าเรื่องนี้ไว้เมื่อปี 2528 ในรายการลำนำเพลงจากไพบูลย์บุตรขันว่าผมเข้าไปยืนมือสั่นแล้วก็ร้องเที่ยวเดียวกับดนตรีให้คุณแพทฟัง แกก็ปรบมือแล้วบอกให้อัดเลย ผมร้องราวๆ 4-5 ครั้งเหงื่อแตกมากเลยครับ ร้องเสร็จก็เป็นแผ่นมาจนทุกวันนี้
แม่เราเฝ้าโอละเฮ กล่อม ลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล
ผมได้ค่าตอบแทนในวันนั้น 50 บาท ค่าร้องเพลงละ 50 บาท สมัยนั้นดอลลาร์ละ 7 บาท เพลงค่าน้ำนมนี้เล่นเปียโนโดยครูแจ๋วสง่า อารัมภีร ผู้เรียบเรียงเสียงประสานคือประกิตวาทยากร ลูกชายของพระเจนดุริยางค์ใช้วงดนตรีของคณะละครศิวารมณ์บรรเลงในนามบริษัทนำไทย เมื่อจัดทำแผ่นเสียงออกจำหน่าย เพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงดังกระหึ่มเกลียวกราวในเพียงชั่วเวลาไม่นาน ชื่อเสียงของชาญเย็นแขก็พุ่งสู่ความนิยมชมชื่นของแฟนเพลงอย่างรวดเร็ว เรียกว่าอัดแผ่นเสียงเพลงแรกก็ดังเปรี้ยงเลย พร้อมๆกันนั้นชื่อของครูไพบูลย์บุตรขันผู้ประพันธ์เพลงนี้ก็ได้รับการจารึกและชื่นชมในฐานะครูเพลงที่สร้างผลงานที่มีความหมายลึกซึ้งประทับใจเนื้อหาซาบซึ้งไพเราะงดงาม และกลายเป็นเพลงที่เปิดบ่อยและมากที่สุดในวันแม่ของยุคนั้นและยุคต่อๆมา เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ต้องรู้จักและหัดร้องเพลงนี้ในกิจกรรมงานวันแม่ตามโรงเรียนต่างๆสำหรับที่มาที่ไปของเพลงนี้เกิดจากแรงบันดาลใจของครูไพบูลย์บุตรขันที่มีต่อมารดาคือนางพร้อมประณีตซึ่งครูไพบูลย์มีนามสกุลเดิมว่าประณีตคุณแม่พร้อมประณีตเป็นผู้ดูแลครูไพบูลย์อย่างใกล้ชิดมาตลอดแม้ครูจะป่วยเป็นโรคเรื้อนซึ่งได้รับความรังเกียจจากบุคคลทั่วไปในยุคนั้นแม้ในขณะที่โรคร้ายคุกคามท่านอย่างรุนแรงแม่ก็เฝ้าปรนนิบัติพยาบาลโดยไม่มีความรังเกียจเกลียดกลัวเลยแม้แต่น้อยทั้งที่โรคที่เขาเป็นนั้นเป็นโรคร้ายที่ติดต่อกันได้ง่ายช่วงปี 2502 ครูไพบูลย์ทรมานจากโรคอย่างมากจนต้องบรรเทาด้วยยาเสพติดแต่ก็ยิ่งทรุดลงกระทั่งบังเละดาวตลกชื่อดังสมัยนั้นทราบข่าวจึงมาชักชวนให้ไปรักษาที่ถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรีเมื่อหายดีแล้วครูไพบูลย์ก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านพักในปทุมธานีจนถึงปี 2508 ซึ่งต่อมาไม่นานวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2508 นางพร้อมประณีตมารดาของครูไพบูลย์ก็เสียชีวิตลงด้วยความที่ท่านรักแม่มากและซาบซึ้งในพระคุณอันเหลือพรรณนาที่แม่มีต่อครูนี่เองจึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้แต่งเพลงชุดแม่ขึ้นมาซึ่งได้แก่เพลงค่าน้ำนมอ้อมอกแม่ชั่วดีก็ลูกแม่โอ้ชนกชนนีโอ้บุพการีเป็นต้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งโรจน์พิรมอนุกูลอาจารย์ภาควิชาประวัติศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณคดีกล่าวว่าวัตถุประสงค์ของการแต่งเพลงค่าน้ำนมนั้นครูไพบูลย์บุตรขันได้แต่งขึ้นเพื่อมอบให้กับมารดาซึ่งดูแลครูไพบูลย์อย่างใกล้ชิดตั้งแต่วัยหนุ่มทั้งนี้เพราะครูไพบูลย์ป่วยเป็นโรคเรื้อนซึ่งเป็นที่รังเกียจของสังคมในยุคนั้นเพราะฉะนั้นครูไพบูลย์ไม่ได้ประพันธ์เพลงเพื่อแม่ของใครแต่เพื่อแม่ของครูท่านเองดร.รุ่งโรจน์ยังกล่าวอีกว่าในปัจจุบันทางวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ว่าหลังคลอดระดับเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนลดลงทำให้มีการหลั่งฮอร์โมนโปรแลคตินจากต่อมพิตุอิตารีไปกระตุ้นต่อมน้ำนมให้หลั่งน้ำนมซึ่งมีส่วนประกอบที่ได้จากเลือดของมารดาหากแต่สังคมโบราณได้อธิบายการเกิดน้ำนมแม่โดยปรากฏในอรรถกถามหาตัณหาสังคยาสุในคัมภีร์มัชฌิมานิกายผลงานการประพันธ์ของพระพุทธโฆษาจารย์รจนาในราวพ.ศ.
1000 ได้กล่าวว่า มารดายังทารกผู้เป็นนั้นให้ดื่มน้ำนมในกาลใด กาลนั้นโลหิตในดวงหทัยของมารดาก็แล่นมาถึงบุตรแล้วก็บังเกิดเป็นน้ำนม เพราะความรักในบุตรจึงทำให้เลือดสีขาวเป็นน้ำนม ไม่ทราบว่าครูไพบูลย์บุตรขันท่านได้รับแรงบันดาลใจในการประพันธ์เนื้อเพลงท่อนที่ว่าเลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกินจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ หรือได้จากคัมภีร์ทางศาสนา คงปฏิเสธไม่ได้ว่าบทเพลงค่าน้ำนมที่แสนไพเราะงดงามเป็นอมตะนั้น เกิดจากความรักล้นมหาศาลที่แม่มีต่อลูก และความผูกพันลึกล้ำที่ลูกมีต่อแม่ บันดาลให้ปรากฏบทเพลงที่เชื่อมโยงความรู้สึกของลูกคนอื่นๆ ต่อแม่ของตนได้อย่างประทับใจ จึงกลายเป็นเพลงดังอมตะมาจนทุกวันนี้